นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมครับ แต้ม5-1
ออก
ตะกร้อออก นักกีฬาพร้อม แต้ม1-5
ครับ1-5ครับ ไปครับ
แล้วก็ดี
สวัสดีทุกคนที่ยังไม่นอนนะครับครับ เราอยู่สนามตะกร้อรามอินทรานะครับรามอินทรา40นะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม
ช่วงนี้ตะกร้อเดี่ยวนะครับฟอร์ดร้อยเอ็ดปะทะมอสสเปิร์มนะครับ มอสสเปิร์มขาดครับ
5-1
5-1นะครับ
ไปแล้ว
เสิร์ฟมาครับฟอร์ดร้อยเอ็ดยังอยู่ครับยกขึ้นไปตีหัวครับ โอ้โหติดเกี่ยวลูกนี้ครับ
ก็ดี
ฮะ ผมยังไม่ทำอะไรเลยพี่เอา โอ้ยออกไปไกลเนี่ย กลัวผมอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
นะครับฟอร์ดร้อยเอ็ดครับ สวัสดีพี่ออฟนะครับ
3-2 4-3-2 ออกไปทีละ 5-2 2-3 เฮ้ย
1-5 ครับเสิร์ฟไป ยังอยู่ครับมอสยกขึ้นมาครับตีหัวครับโอ้โห
เรียบร้อยดีไอ้นั่นมัน โดนสตึกเอาไหม
ครับ
เออไปลงรายการที่หน้า10,000โดนสตึก ผม3 แต้มนะ ไอ้นั่นไอ้สเปิร์มอ่ะ พี่ชัยกลัวผมชิบหายเลยว่าเป็นโรคอะไรวะ เฮ้ย400 500เร็ว400 500
สวัสดีครับพี่ออฟครับ
เอาไปใจหน่อย
กลับแล้วครับพี่ออฟครับ
พี่ชัยเขากลัวกูเช่าเส้นหมดแล้ว เฮ้ย400 500
แต่ก็เข้าเส้นนะครับสวัสดีครับผม
5-1
400 500
5-1 ครับ เสิร์ฟไปครับ
ไปแล้วฟอร์ดพอแล้วพอแล้วฟอร์ด
ยังอยู่ครับฟอร์ดครับโอ้ห่างแล้วครับห่างแล้วครับ
เออแค่นั้นแหละพอแล้วพอแล้ว
ตีหัวครับโอ้โหแต่ก็ลงครับลูกนี้ครับ
ออก ลูกดีลูกดี ลูกดีลูกดีครับเต็มเส้นเลย
กรรมการให้ลงนะครับ
ขาด
ฟอร์ดยังนำอยู่ยังตามหลังอยู่4 แต้มนะครับสำหรับฟอร์ดร้อยเอ็ดนะครับ
400 500ช้ายังไงมันขาดเขา
1-5นะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ
ต่อ5
1-5ครับ
มาเรื่องเขาแล้ว
สวยยังอยู่ครับมอสสเปิร์มครับนี่ครับโอ้โหเล่นง่ายครับ
ไอ้400 500เนี่ยสี่สี่ บอลจะทำเป็นเหนียวเชื่อกูดิ เฮ้ย400 400 500เฮ้ยมึงเอาไปกี่แม่400 500เฮ้ย400 4
พูดต่อไปมีนะพูดต่อไปสามารถคุยได้นะพูดต่อไป
หนึ่งหนีขาวเนี่ยหนึ่งหนีขาวคู่ต่อไปอ่ะ
เทพโยนี่ครับ จะถ่ายเทพโยนะครับนี่ครับเทพโยครับต้องกินมาม่าครับเทพโยครับสำหรับเทพโยครับ
ไป
เอากลับมาเกมครับ ตีหัวครับนี่ครับ เดี๋ยวดูเทพโยกินมาม่าก่อนครับช็อตเด็ดนะครับสำหรับเทพโยครับ น่าจะโยนเยอะหรือเปล่าครับหรือไม่มีอะไรกิน <laughs> แซวเทพโยเล่นๆหน่อยครับนะครับกลับเข้ามาสู่เกมนะครับ คู่นี้นะครับ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับฟอร์ดร้อยเอ็ดแพ้ไปแต้มเดียวนะครับ
ต่อ5
1-5เสิร์ฟไอ้ยังอยู่เอ้ามอสมีอาการนิดนึงยังอยู่ครับโอ้โหครับเนี่ยครับเล่นง่ายนะครับ โอ้โหครับเล่นง่ายจริงๆครับสำหรับฟอร์ดไอ้มอสสเปิร์มนะครับ5-1ครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม
พี่ชื่อไลฟ์สดว่าอะไรครับ
เพจตะกร้อเอกมัยครับ
ต่อหนึ่ง
ฮะเพจตะกร้อเอกมัย ตะกร้อเอกมัย
ตะกร้อเสีย ตอนนี้จากการลูกเสิร์ฟตอนนี้ยังอยู่รับกันอยู่นะตอนนี้น้องๆยังไม่ไปไหนที่จุดที่5และก็อยู่ที่1ต่อนะ กีฬาทั้งสองทีมพร้อม แต้ม1-5
1-5นะครับ ไปไหนครับฟอร์ดร้อยเอ็ด
ตะกร้อเสีย
ไม่ได้ กำลังขา
เตะเยอะไปเปล่า เตะเยอะไปมีผลนะใช่ไหม เตะทุกวัน
นักกีฬาพร้อมครับ
สู้ๆมอสมวยน้อยสวัสดีนะครับ
แต้ม 5
นะครับผู้ฟอร์ดยังอยู่ครับยกขึ้นไปยังเตะนะครับฟอร์ดไม่ข้ามนะครับนี่ครับโอ้โห มาไม่สดด้วยครับสำหรับฟอร์ดร้อยเอ็ดครับวันนี้ครับ ทีมงานสเปิร์มก็ยังอยู่นะครับเนี่ยครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมครับ แต้ม6-1
6-1ครับ มอสสเปิร์มเสิร์ฟมาครับฟอร์ดยังอยู่ครับ ยกขึ้นไป เตะไม่ข้ามอีกแล้วครับโอ้โหครับ
นักกีฬา
เตะเหมือนตอนวอร์มเลยครับตอนวอร์มก็เตะไม่ข้ามสักลูกครับเนี่ยโอ้โหครับ
นักกีฬาเปลี่ยนฝั่งครับ
เปลี่ยนฝั่งแล้วครับ
พี่แว่นครับพี่แว่นพี่แว่นฮะ จากนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์นะจบจากคู่นี้ก็จะเป็นคู่พี่แว่น
คู่นี้เกม 13 แต้มไม่มีเดียวนะครับ
คู่พี่แว่นก็จะเป็นนิกกับเตยนะครับ รอดูนะนิกกับเตยนะฮะเดี๋ยวขอบอกเหลี่ยมนะครับ ใครยังไม่เห็นเตยเตะมาครับเดี๋ยวจะได้รู้ครับ
กรรมการสนามประกาศนะครับนิกกับเตยไม่รู้เตะเดี่ยมไหนกันนะครับ
อ๋อ ไม่ตะกี้บอกว่าเตะเดียว สำหรับจบคู่จะเป็นคู่ของพี่แว่นต่อแล้วกันนะครับน้องเตยไม่ได้เตะนะฮะน้องเตยปรบมือก่อนนะครับ นักกีฬาพร้อม
สวัสดีแซมนะครับแซมศรีนครินทร์64นะครับ นักกีฬาพร้อมแต่กรรมการยังไม่พร้อมนะครับ7-1ครับ เสิร์ฟไปไหนครับมอสสเปิร์มครับ เสิร์ฟไปโอ้โหตัดหน้าซ้ายยังอยู่ครับมอสตีฟอร์ด ยกขึ้นไปเตะเนี่ยครับโอ้โห
อันนี้7 รอง7 รอง200พอ7 รอง200พอ อันนี้6 รอง200 6 รอง200 6 6 6 200
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมครับ แต้ม1-7
1-7นะครับเสิร์ฟไปไหนอุ้ยตัดยอดหน้าซ้ายไม่ข้ามมาลุงนี้ครับ
200แล้วน้องนะพี่ลอง6 200
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจตะกร้อเอกมัยด้วยนะครับ
นักกีฬาพร้อมครับ
เอ็ม ไปซ้อมมาไหมแต่ก็
แต้ม
เตะแม่ไม้บ้านเนี่ย
7-1
บ้านกับหนึ่ง
7-1ครับ เสิร์ฟไปฟอร์ดยังอยู่ครับยกขึ้นมาตีหัวครับโอ้โห เนี่ยครับ
ครับคุณเทพตะกร้อดีฮะลูกนี้
กรรมการขานลงนะครับตรงนี้ครับ
ถ้าบอกว่าลงเยอะกูเถียงนะแต่ว่าลงไม่เถียง
โดนเส้นนะโดนเส้นนะครับ
โดนหน่อยเดียวเองเอ็มมึงอย่าไปพูดว่าลงเยอะ บอลลองนะลองนะลอง
ไม่เป็นไรผมเอาตัดสินผมเอาก่อนนะเพราะว่าผมเห็นตาแต่แล้วประมาณถ้าไม่บังเส้นผมเห็นแน่นอนฮะ แต้ม1-7
1-7ครับ ฟอร์ด เสิร์ฟไปไม่ข้ามนะครับเนี่ยครับ
ไม่เอาอะไรเลย
ฟอร์ดวันนี้มาไม่น่าสดนะครับ นะครับ
ไปเรื่องได้200 เลยนะ
มอสสเปิร์มครับ
ถ้าหนึ่งพยาราไม่บังเส้นรับรองเห็นแน่นอนฮะรับรองมองไม่พลาดนะหนึ่งพยาราไม่บังเส้นนะฮะ
คู่นี้เป็นคู่ในรายการนะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมครับ7-1
7-1ครับ เสิร์ฟไป ฟอร์ดยังอยู่ครับยกขึ้นมาต้องเตะแล้วครับ ไม่ข้ามอีกแล้วครับนี่ครับ เตะเหมือนวอร์มเลยครับโอ้โห วอร์มก็เตะไม่ข้ามสักลูกนะครับสำหรับฟอร์ดร้อยเอ็ดครับ นี่ครับ8-1นะครับแต้มขาดไปแล้วครับ คู่นี้เกม13แต้มไม่มีดิวนะครับ ครับกลับเข้ามาสู่เกมนะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมครับ แต้ม8-1
8-1ครับ เสิร์ฟไปโอ้โหไหลซ้ายโอ้โหเนี่ยโอ้
ด้วยประชาใจ
เสิร์ฟดีจริงๆมอสสเปิร์มครับ
เอากินไป200กิ๊ก กินไป200น้องให้200
นะครับกำลังพักเบรกอยู่นะครับสำหรับฟอร์ดร้อยเอ็ดครับ
สำหรับคู่ต่อไปเป็นคู่ที่ได้นะฮะผู้เล่นไม่ทีเพียร์นะครับสำหรับคู่ต่อไปนะฮะ
มอสสเปิร์มถือว่าเสิร์ฟดีมากครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม
พร้อมครับ
9-1
9-1ครับ โอ้โหแต้มขาดครับมาโอ้โหเสิร์ฟดีจริงๆครับมีอาการครับเนี่ยต้องแก้ไขครับโอ้โหครับ โอ้ มีอาการนะผู้เสิร์ฟดีมากครับสำหรับมอสสเปิร์มนะครับเนี่ยครับ
มารับหน่อยเร็ว มารับเร็วเสื้อทีมกูคนเดียวเลยมารับหน่อยเร็ว
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
ราคา
ครับฟอร์ดร้อยเอ็ด หลุดเยอะครับวันนี้ครับ
ไปก่อนประมาณสัก10-5 ต่อ ไอ้โดผี
10-1นะครับแต้มขาดมากเลยครับ
เสมอฝั่งนู้นหน่อย 200บาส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  มึงกับพี่อ้วนใช่ไหม อ้วนดับเพลิงอ่ะ กูกับผีขาวนี่ไป
สวัสดีน้องมังกรนะครับ
ไอเหลี่ยมกูน่ารักเลยเลิกกูเยอะ
กลับไปเจอหลานหรือเปล่าครับสำหรับน้องมังกรนะครับ
ไหนมึงได้มาอะไรแบ่งให้กู100ดิคู่เนี้ยกูเสีย2,000เนี่ย เฮ้ยไก่กูทำไม เอาแบ่งให้กูด้วย100
ตอนนี้ถือว่าเหนื่อยนะสำหรับน้องฟอร์ดวันนี้ถือว่าทำงานกันหนักมากนะ เพราะทำงานที่หนัก
ไม่น่าเชื่อบ้านนะฟัง น้องกูอยากเตะนะฟังกูบ้างนะกูกับเอ็มเนี่ยมึงกับพี่อ้วนดับเพลิง มึงเสิร์ฟมึงข้าม อ้าวมึงจะเตะไหมไม่เตะก็ไม่เป็นไร กูกับเอ็มไง กูกับเอ็มเสิร์ฟดิ ก็ไม่ต้องเตะเออดีก็ไม่ต้องเตะ
จะสามารถล้างตาได้ไหมสำหรับค่ำคืนนี้นะสำหรับน้องฟอร์ดนะฮะ
ได้ สู้ได้อ่ะ
นักกีฬาทั้งสองทีม
นะครับกลับเข้ามาสู่เกมนะครับ 10-1นะครับโอ้โหแต้มขาดเยอะครับ เสิร์ฟไปครับไม่ข้ามครับตรงนี้ครับ
ไม่เอาป๋าเมาแล้วป๋าเมาแล้วไม่เตะหรอกไม่เตะหรอก
เปล่าพี่ช้างต่อ3-1หนูก็ลงข้ามพี่ช้างเนี่ยมา
นักกีฬาพร้อมครับ
เอาลงไปหมูไม่ใช่หมูนะครับบอกเขางั้นน่ะ
1-10
1-10ครับเสิร์ฟมาครับโอ้มอสสเปิร์มยังอยู่ครับยกขึ้นไป โอ้ครับ
ตะกร้อดี
เชื่อมาจะดี
ไม่มีลานครับโอเคครับ
เอางี้กว่า
นักกีฬาพร้อม
ไปต่อเท่าไหร่แค่นั้นแหละแย่งกันต่อ2-1ไหมราคากลางแย่งกันต่อ
10-1ครับ
ครับ
เสิร์ฟไปครับโอ้ฟอร์ดไปแล้วครับเนี่ยครับโอ้ มาไม่สดจริงๆครับสำหรับฟอร์ดร้อยเอ็ดนะครับ
วันนี้ถือว่าลูกเสิร์ฟของน้องฟอร์ดทำงานได้ดีจริงๆฮะ
โอ้ นึกว่า
ทำให้กับทีมงานภาพผม
เตะเยอะไปหรือเปล่าครับสำหรับฟอร์ดร้อยเอ็ดนะครับเนี่ยครับ11-1แล้วนะครับโอ้โหได้แต้มเดียวครับขาดเยอะมากเสานี้ครับ
การแข่งขันก็ดูต่อไป
เทียบกันเด้อ เด่นก็เด่นเด้ว่ามันเทียบกันเด้อ เฮ้ยไก่ผมพี่มันลากมาดีนะ เหลี่ยมใสคู่เดียวไปไปลูกพี่ไปหนีหนีดัก
ยังพักเบรกอยู่นะครับสำหรับฟอร์ดร้อยเอ็ดครับโอ้โห
เขาเล่นกันไม่เยอะหรอกเขาเล่นกันแค่
ฝั่งนี้2แต้มเกมนะครับ ฝั่งนู้นยังได้แต้มเดียวนะครับ
สำหรับคู่ต่อไปบอลรอนะคู่ต่อไปบอลรอได้เลยนะครับ
อยากเจอดิครับแอดมิน สำหรับน้องกฤษณะนะครับกฤษณะจันทร์ภักดีครับได้เจอแน่นอนครับพรุ่งนี้ครับ ที่สนามเอกมัยนะครับมาครับ11-1ครับเสิร์ฟโป่งหลังไปครับยกขึ้นมาครับเตะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับฟอร์ดเนี่ยครับ เตะไม่โดนตะกร้อนะครับลากเข้ามาหน้าเน็ตเตะไม่โดนตะกร้อครับโอ้โหขึ้นแท่นไปเลยครับ น่าจะยอมนะสำหรับฟอร์ดร้อยเอ็ดครับ
ใครกล้าเตะไหมใครพอนะกล้าเตะไหม
เสือไปลูกนี้จะเกมเลยหรือเปล่าครับขึ้นแท่นเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับมอสสเปิร์มนะครับ
สำหรับน้องมอสนะฮะเทพโยจองเลยนะครับเทพโยจองเลยนะ
แต้มเดียวเกมนะครับ
เล่นเกม
12-1นะครับ เสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟโป่งไปครับให้เล่นง่ายครับเปิดหัวครับยกขึ้นมา โอ้ยังอยู่ครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ยอมปิดแมตช์ง่ายๆครับ ก็ยังให้เล่น ไปก่อนนะครับคู่นี้ชิงเงินรางวัล 20,000 บาทนะครับ1-12ครับ เสิร์ฟมาครับ มอสยังอยู่ครับยกขึ้นไป โอ้โหเอามาแล้วครับโอ้โหนี่ครับตะกร้อครับ ขาตายไปแล้วครับสำหรับฟอร์ดร้อยเอ็ดนะครับ เนี่ยครับ แมตช์ไปอันที่2นะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ
มาไม่เกมมาไม่เกม มาไม่เกม500เร็ว มาไม่เกม500
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมครับเสิร์ฟ
ซื้อมันเกมเนี่ย
12-1ครับเสิร์ฟไปครับตัดยอดหน้าขวาหน้าซ้ายครับยังอยู่ครับยกขึ้นไป ตีหัวหยอดครับเอ้าติดเกี่ยวแล้วครับจะเกมเลยหรือเปล่าครับ โอ้โหยังไม่เกมครับ ยังไม่เกมนะครับ
นักกีฬาพร้อม แต้ม1-12
1-12นะครับเสิร์ฟมาครับโอ้ยังอยู่ครับ มอสยกขึ้นไปครับเนี่ยเขี่ยติดเข่ากลับมาครับเอายังอยู่ครับมอส โอ้โห
มาไม่เกมมาไม่เกม
ทำยังไงก็ แต้มไม่ขึ้นนะครับสำหรับฟอร์ดร้อยเอ็ดน่าจะยอมนะครับ ยังหนึ่งเกมอยู่นะครับสำหรับฟอร์ดร้อยเอ็ดครับ ฝั่งนี้แต้มเดียวเกมนะครับเนี่ยมอสสเปิร์มสบายๆนะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมครับ
ไม่เกมเร็วเหมือนไม่เกมเร็ว500เร็วเหมือนไม่เกม50ต่อไม่เกมเร็ว
แต้มเดียวเกม 12-1
3-2ต่อเร็วให้เรา400แล้วมีตังอยู่500เลยกลับบ้านแล้วเนี่ยมันไม่เกม
แต้มเดียวเกมครับ2-1ครับเสิร์ฟตัดยอดหน้าขวาครับยังอยู่ครับ
ใครบอกว่าเกมเนี่ยลอง
ยกขึ้นไปเตะยังอยู่ครับโอ้โห
ว่าไงนะ
ยังไม่ยอมนะสำหรับฟอร์ดร้อยเอ็ดครับ
นักกีฬาพร้อมแต้ม1-12
1-12ครับ เสิร์ฟมาครับโอ้ยังอยู่ครับยกขึ้นไป โอ้โหเล่นง่ายจริงๆครับเนี่ยครับตะกร้อครับ
50ต่อเร็วไม่เกมเร็ว50ต่อเร็ว
ถือว่าทำได้ดีด้วยซ้ นี้เด็ดขาดนะฮะ บาสเหนียวผีหาคู่ต่อสู้นะเหนียวหลังเท้านะฮะ พาทั่วสนามบาสบอก นักกีฬาพร้อมแค่
5-4ต่อเร็วไม่เกมเร็ว5-4ต่อ
2-1ครับ เต้คงไม่ไหวแล้วปะทะฟอร์ดร้อยเอ็ดนะครับโอ้โหยังไม่เกมครับ
ได้แต้มแม่งเลยมั้งบาท100
นักกีฬาพร้อม แต้ม1-12
1-12ครับ ฝั่งโน้นได้แต้มเดียวครับฝั่งนี้ขึ้นแท่นขอแต้มเดียวเกมครับ นี่ครับแต่ก็
3-2ต่อเร็วไม่เกมเร็ว3-2ต่อไม่เกม
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมแต้ม12-1
12-1ครับเสิร์ฟไปไหนครับ เสิร์ฟโป่งหลังไว้ครับเปิดหัวครับยกขึ้นมา แต่ก็ดีครับลูกนี้ โอ้โหนี่ครับ มาม่าคว่ำเลยครับลูกนี้ โอ้ นี่กับ กำลังนั่งกินมาม่าอยู่นะครับ
น้องขอนะน้องขอนะผมว่ามาม่าด้วยนะมาม่าคว่ำไปถ้วยหนึ่งนะฮะ
โอ้โห โอ้ สวัสดีเทพโยนะครับโอ้เทพโยเข้ามารับชมใน
เล่นได้แต้มได้แต้ม
ไลฟ์สดนะครับ
นักกีฬาพร้อมครับแต้ม1-12
1-12ครับ เสิร์ฟหยอดครับ มอสยังอยู่ครับยกขึ้นไป เอาติดเกี่ยวฟอร์ดนะครับยกขึ้นมาทำไงครับ โอ้มาแล้วครับแต้มที่2นะครับสำหรับฟอร์ดร้อยเอ็ดนะครับ
สี่รองได้แต้มเร็ว100 เร็ว
ยังไม่ยอมนะครับสำหรับฟอร์ดร้อยเอ็ดครับ
สี่รองได้แต้ม100เร็ว บอล8 แต้มก่อนได้ไหมคืนหน่อย 4 รองสี่รองได้แต้มเร็ว ผมง่วงจริงไหม เวลาจะเล่นร้านเล่นแม่งอย่างนี้เลยนะบาทนะ
สำหรับเต้น่าจะสู้ไม่ได้นะครับสู้ฟอร์ดไม่ได้แน่นอนครับ
สี่รองได้แต้มเร็วร้อยเดียวมาเร็ว
อวสานอาหารแดง <laughs> ใช่ครับ เอาสัตว์หยอดไม่ข้ามครับโอ้โห
อยากเล่นเสีย100 ต่อ 100เนี่ย 5-4 ต่อไม่ได้แต้มไม่เกมเอา
เนี่ยครับครับ
5-4 ต่อไม่เกมเอา
แต้มเดียวเกมครับจะปิดแมตช์เลยหรือเปล่าครับ
นักกีฬาพร้อมแต้ม 12-2
เสิร์ฟไปไหนครับ 2-2ครับ เสิร์ฟไป เอ้ายังอยู่ครับยังไม่เกมครับเอาทำไงจะเกมเลยหรือเปล่าครับ ยกขึ้นไป โอ้โหแต่ก็เกมครับเนี่ย มอสสเปิร์มนะครับชนะฟอร์ดร้อยเอ็ดไป
ทำไมกูเล่น100ไอ้สัตว์
13-2 แต้มนะครับ ชนะขาดเลยนะครับเราจะปิดไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เรียงคิวเข้ามานะทีนี้